โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่องโซเดเนาะ วันนี้เป็น deck profile ของ Hero World นะครับ สาย Cosmoman เนาะ วันนี้ผมจะนำเสนอเป็นการ FTK เนาะคือ First Turn Kill นะครับ ก็คือเริ่มมาเนี่ย ต่อยใส่คู่แข่งแล้วก็ยิงไม่ตายแล้วก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ อ่ะ ซึ่งจุดเด่นของ deck นี้เนี่ย คือการที่เราสามารถ Impact Transform นะครับ ไม่ใช่ Impact Transform มันคือ Transform ปกติเนาะก็คือเป็น Monster Transform นะครับ ก็คือเป็น monster ในรูปแบบของ item เนาะ เพราะว่าตอนยืน monster เนี่ย แต่ว่า Buddyfight เนาะมันจำกัดอยู่แค่ไซส์3เนาะ ซึ่งไอตัวไซส์4เนี่ยมันจะลง ตรง บอร์ดไม่ได้นะครับ มันจะได้แค่ transform เนาะ เพราะว่ามันเป็นไซส์4นะครับ ลงสนามปุ๊บก็แตกนะครับ เพราะว่า Buddyfight ห้ามเกินไซส์3เนาะ ยกเว้น flag พิเศษนะครับ เช่น Chaos หรือว่า พวก Dragon Eye หรือนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเค ก็ มาเริ่มที่ buddy ของเรานะครับ ก็คือ เป็นพลังใหม่เนาะ Cosmoman Escagear นะครับ เป็นไซส์4เนาะ เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่ แล้วก็หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่เนาะ บอกว่าการนี้ได้รับ power 10,000 defense 10,000 และ critical บวก1ตามจำนวนการ์ดใน soul การ์ดนี้นะครับ เคาน์เตอร์เนาะ เป็น act นะครับ หากเรา transform ด้วยการ์ดนี้นะครับ call monster หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่เนาะ จากช่อง drop 1ใบโดยไม่ต้องจ่าย call cost นะครับ เมื่อโอเค แล้วก็เมื่อจบ turn เรานะครับนำการ์ดนี้ขึ้นมือเนาะ ซึ่ง ผมขอพูดถึง transform ก่อนเนาะ transform คือการที่เราสามารถเอา monster ที่มีคำว่า transform เนี่ยสามารถแปะตรงช่อง flag เราเพื่อเป็น item ได้เนาะคือเราคล้ายๆแปลงร่างนั่นแหละครับ โอเค จ่าย3 gauge เนาะแล้วก็นำส่วนของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดนี้3ใบเนาะซึ่งก็คือเริ่มมาเนี่ยถ้าเรา transform มันการ์ดนี้ครับมันจะตี5 cri มันจะตีออก5 cri นะครับ แล้วก็ตี50,000 defense 50,000นะครับ มันค่อนข้างเก่งเลยเนาะแล้วก็ที่เทคบอกว่าเมื่อจบ turn นี้นำการ์ดนี้บนสนามกลับขึ้นมือนะครับ ซึ่งเราจะกลับขึ้นมือยังไงนะครับ สมมตินี่เป็นสถานการณ์ยกตัวอย่างเนาะสมมุติผม transform สมมุติทำอะไรเสร็จละ สมมุติตีเขาไม่ตายนะครับเขาอาจจะมีโล่เขาอาจจะมีพรเทพหรือจะมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งสมมุติเราจบ turn เนาะคือมันบอกว่าจะเอาการ์ดนี้ขึ้นมือใช่ไหมเราก็สามารถเอา soul guard เนี่ยออกไปได้เนาะ เล่นเก็บกิมมิคเก่าๆนะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันบอกว่าเมื่อจบ turn ใครก็ตามเนาะสามารถเอา soul ออกหนึ่งใบได้นะครับแล้วก็เอา soul ใบนี้ออกหนึ่งใบนะครับ เพราะว่ามันบอกว่านำใบนี้กลับขึ้นมือเนาะโอเค buddy ของเรานะครับเริ่มมาก่อนไปสามใบแรกนะครับ เป็นพลังใหม่ Cosmoman Escagear เนาะซึ่งความสามารถเมื่อกี้อ่านไปแล้วครับเพราะว่าเป็น buddy ของเราเนาะที่ผมใส่3เนี่ยเพราะว่าผมเอาเป็น buddy หนึ่งเนาะผมหาอีกใบหนึ่งไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าใครใส่4ได้ก็ใส่4เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างแนะนำนะว่าสามารถทำ FTK ได้ใน turn แรกนะครับค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าฮีโร่เนี่ยถึงจะจ่าย3 gauge เยอะนะครับเพราะว่าฮีโร่เนี่ยเป็น clan ที่มี Hyper Energy มีการชาร์จ gauge นู่นนั่นเนาะเปิด3หยิบ1ชาร์จ2อะไรประมาณนี้เนาะมันเลยมี gauge เยอะนะค่อนข้างเล่นเก่งเลยนะครับใส่3ใบนะครับผม โอเค ต่อมาเป็น combo ของเรานะครับ เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่ดาวตกอุลตร้าคอสโมแมนเนาะโอเค บอกว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถ call ได้นะครับ ก็คือไม่สามารถ call ลงสนามได้เนาะ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็ transform ครับผมการ์ดนี้บนสนามไม่ถูกทำลายนะครับ ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ แล้วความสามารถไม่ถูกยกเลิกนะครับ เมื่อเราได้รับความเสียหายเนาะสามารถจ่าย1 gauge นะครับ ถ้าจ่ายความเสียหายนั้นลดลง5หน่วยนะครับ ทุกอย่างนะครับ5หน่วยเนาะที่เราได้รับความเสียหายนะครับ ทุกอย่างจะลดลง5หน่วยเลยเพียงแค่เราจ่าย gauge หนึ่งเนาะโอเค skill quadruple เอ้ยมี quadruple attack เนาะแล้วก็ transform นะครับ มันบอกว่านำเจ้ามนุษย์กาแล็กซี่ที่เรา transform อยู่1ใบครับลงช่อง drop เนาะแล้วจ่าย2 gauge นะครับผม นะก็ combo เนี่ยท้ายคลิปผมมีบอกเนาะซึ่งถ้าใครไม่อยากดูผมรีวิวเอย lead deck เนี่ยแต่อยากจะดู combo ว่าผมทำยังไงก็สามารถดูที่ท้ายคลิปได้เลยเนาะโอเค แต่ใครอยากดูว่า lead deck ผมใส่อะไรบ้างก็ใบนี้3ใบนะครับก็ดูกันเรื่อยๆเนาะยาวๆเลย โอเค ต่อมาเป็นขาดไม่ได้เลยนะครับตำรวจแจ็คของเราเนาะเพราะว่ามันอยู่ flag ฮีโร่นะครับใส่ฮีโร่ได้เนาะซึ่งความสามารถของแจ็คเนี่ยบอกว่าถ้าอยู่ฮีโร่นะครับการ์ดบนสนามทุกใบจะบวก10,000เนาะแล้วบวก2 cri นะครับซึ่งถ้าเรา transform เนี่ย transform ถือว่าเป็น item นะครับซึ่งถ้าเรามี transform อยู่เนี่ยบอร์ดเราจะไม่โดนทำลายด้วยนะครับค่อนข้างเก่งเนาะไม่ถูกนอนด้วยความสามารถการ์ดด้วยนะครับซึ่งมันจะ ทำให้คอสโมเนี่ยไม่โดนนอนเนาะก่อนที่เราจะตีนะครับค่อนข้างเก่งนะ ซึ่งโอเค BP Agent Golden Dragon Jack Knight นะครับโอเคเขาบอกว่าวางทับ monster บนสนามเราไม่เกิน1ใบเนาะจะวางทับช่องว่างก็ได้หรือว่า monster 1ใบก็ได้นะครับเพราะว่ามันขอไม่เกิน1ใบเนาะแล้วก็จ่าย2 gauge นะครับเพราะว่าถ้าเราสวมใส่ item อยู่นะครับการ์ดบนสนามไม่ถูกทำลายไม่ถูกนอนนะครับ หาก flag เราเป็นฮีโร่นะครับการ์ดทุกใบได้รับบวก10,000นะครับบวก2 cri เนาะแต่หาก flag เราเป็น star นะครับฝ่ายตรงข้ามลบ10,000ลบ2 cri นะครับโอเคมี move penetrate soulguard แล้วก็ double attack นะครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นการ์ดที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับต้องใส่4เลยนะใบนี้เนาะเป็น Cosmo Falcon หมายเลข2นะครับ เป็นไซส์1เนาะเป็น monster ที่บอกว่า ลงมาเนาะมันบอกว่าลงมาเอ้ยผมบอกเองไม่ใช่มันบอกเนาะแต่ลงสนามนะบอกว่า active เนาะทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบที่มีคำว่าหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่นะครับอันนี้ก็ติดเนาะหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่นะบอกว่าเปิด5เนาะสามารถหยิบอะไรก็ได้นะครับเป็นทั้งการ์ดเวท monster หรือไม้ตายได้หมดเนาะที่ติดหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ มากสุดได้แค่1ใบแล้วก็ยอดมนุษย์กาแล็กซี่มากสุดได้1ใบนะครับก็คือสามารถหยิบหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่1ใบได้แล้วก็ยอดมนุษย์กาแล็กซี่1ใบได้เนาะก็คือขออย่างละ1นะครับ แล้วก็นำการ์ดที่เหลือเรียงใต้กองเนาะสมมติเปิด5มานะครับหยิบ2ใบที่เหลือใต้กองแล้วใส่4ใบเพราะว่ามันไม่ติดความสามารถ per one act นะครับก็คือ มันสามารถใช้ได้1ครั้งต่อ1 turn เนาะแต่ว่าชื่อ skill มันไม่ได้ติดนะครับก็คือลงตัวใหม่สามารถใช้ได้เลยเนาะค่อนข้างเก่งนะครับสำหรับตัวของ Cosmo Falcon หมายเลข2เนาะเป็นตัว search ชั้นดีนะครับหยิบไม้ตายหยิบการ์ดฟาร์มอะไรก็ได้ที่ติด Cosmo หยิบการ์ดป้องกันยังได้เลยนะครับเก่งมากๆโอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Cosmo Falcon หมายเลข1นะครับที่จริงมันต้องเป็น 1 2เนาะแต่ว่าผมอยากนำเสนอใบนี้ก่อนนะเพราะว่าเป็นใบฟาร์มเนาะอันนี้เป็นใบกันนะครับ ใบกันบอร์ดเนาะบอกว่าจ่าย1 gauge แล้วนำใบบนสุดของกองการ์ดเราเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้เนาะบอกว่าหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ทุกใบไม่ถูกนอนนะครับ แล้วก็เอ้ยด้วยผลของการ์ดของคู่แข่งเนาะแล้วก็ได้รับ1 critical แล้วได้ penetrate ด้วยนะครับค่อนข้างเก่งเลยนะ จะยืนแจ็คก็ได้ยืนเป็นตัวนี้ก็ได้กันนอนเนาะเพราะว่าที่จริงเนี่ยตัวนี้ผมค่อนข้างจะ ใส่มาก็ดีนะครับ เพราะว่าเผื่อแจ็คไม่ขึ้นเนาะอย่างเนาะคือมันเอามาเป็นแทนแจ็คนั่นแหละ เพราะว่าสมมุติแบบบอร์ดเราไม่มีอะไรเลย แต่แบบมีใบนี้อย่างน้อยก็มันก็กันนอนให้ได้นะครับ มันก็ค่อนข้างเก่งเนาะ เออมันก็ดีกว่าแบบว่า แบบโอ้ยโดนนอนละ Cosmoman จบละอุลตร้าแมนเรานะครับ ต่อไปเป็นกาแคทเวอร์ชันอัปเกรดเนาะเป็นไฮโดรมาริเนอร์นะครับบอกว่าเมื่อการเข้าสู่สนามนะครับนำใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge นะครับเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนอกจากนั้นครับถ้าเรา transform อยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะเอ้ยแต่ถ้าเรา transform เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ ยอดมนุษย์กาแล็กซี่เนี่ย ตัวของ Cosmoman เนี่ยติดทุกใบเลยนะครับตั้งแต่แม่งออกมาแต่ใบแรกจนถึงใบ ถึงเอสกาเกียเนาะติดยอดมนุษย์ กาแล็กซี่ทุกใบเลยนะครับ ต่อไปเป็นตัวของเซดันดัสเอ็กเซลนะครับผมตัวนี้เนาะบอกว่า นำหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่หนึ่งใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul การ์ดใบนี้นะครับบอกว่ายอดมนุษย์กาแล็กซี่ทุกใบจะไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือนะไม่ถูกถอด soul ด้วยการ์ดของคู่แข่งเนาะ ซึ่งใคร มันจะมีคนงงนะประมาณว่าแบบว่าเฮ้ยพี่ บอกว่าไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถเนี่ย แต่ว่าไอ้ที่บอกว่าไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถอ่ะมันแค่ถูกถอด soul หรือเปล่าครับพี่ ก็คือไท Buddyfight เนาะมันจะย่อความสามารถง่ายๆนะครับ คือ ถ้าบอกว่าไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งเนี่ย ถ้ามันต่อท้ายอย่างนี้นะครับ แสดงว่าไอ้การ์ดที่เทคบอกว่าไม่ถูกทำลายไม่ถูกนำกลับขึ้นมือเนาะมันจะมาจากได้แค่เทคของคู่แข่งนะครับ สมมุติว่าถ้าโดนตีมันก็ยังตายนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยแบบ มีแค่ความสามารถการ์ดคู่แข่งที่อยู่ต่อท้ายที่ไม่ถูกถอด soul ก็ จะไม่ถูกถอด soul ด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งนะครับ แต่ก็ยังได้ แบบว่า ไอ้ตรงที่บอกว่าไม่ถูกทำลายเนี่ยก็ยังโดนตีตายได้เนาะเพราะว่ามันบอกว่าขอแค่ความสามารถนะครับ แต่ว่าไทย Buddyfight เขาย่อมาให้สุดๆแค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่ให้เทคการ์ดมันยาวเนาะเออ อ่ะต่อไปเป็นนะครับ ใบสามัญฮีโร่เนาะแต่ว่าเป็นของไทม์นะครับ อ่ะเอามาเปิด3นะบอกว่า Time Soldier Spica เนาะบอกว่าเราสามารถ call Time Soldier Spica เนี่ยได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับบอกว่าเมื่อการนี้เข้าสู่สนามเนาะเปิด3หยิบหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือทิ้งนะครับแต่ว่าถ้าเรา reversal ไปแล้ว2ครั้งนะนำการ์ดที่เหลือเข้าสู่ช่อง gauge เนาะ แค่นี้แหละนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เอามาเปิด3หยิบอะไรก็ได้เนาะเออมันค่อนข้างเก่งนะครับ แถมถ้าตัวที่ทิ้งเนี่ยเป็นตัวของ อุลตร้าคอสโมแมนที่เป็นดาวตกเนี่ยจะค่อนข้างดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู combo ดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะแต่ขอรีวิว deck ให้มันจบๆก่อนนะครับ เดี๋ยว combo เนี่ยค่อยไปดูท้ายคลิปเนาะโอเคต่อไปเป็นผู้ควบคุมอาวุธโบราณนะครับแดชเนาะใบนี้ค่อนข้างหายากนะเพราะว่ามันอยู่ชุด X เนาะซึ่งตอนนี้มันอยู่ยุคชินละมันอยู่ปลายชินละมันแทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับใบนี้เนาะเพราะว่า counter act เนาะหากเราสวมใส่ item อยู่นะครับเลือก item บนสนามมาหนึ่งใบจากพลังชิ้นหน่วยนะครับเพื่อนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul เนาะ ตราบที่การ์ดนี้อยู่ใน soul นะครับการ์ดนั้นได้รับ penetrate กับ soulguard นะครับ ค่อนข้างเก่งเนาะ ต่อไปเลยนะครับพลาดไม่ได้เนาะแปลงร่างเป็น Cosmoman นะเป็นเวทมนต์เนาะบอกว่าจากพลังชีวิตสองหน่วยนะครับเลือกใช้หนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้เนาะแต่ว่าแปลงร่างเป็น Cosmoman เนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับเพราะว่ามันติดชื่อเนาะนำ monster ยอดมนุษย์กาแล็กซี่ไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดเราขึ้นมือเนาะแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับหรือนำยอดมนุษย์กาแล็กซี่ไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop และหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ไซส์2หรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบจากช่อง drop เราขึ้นมือนะครับก็คือถ้าเราหยิบแค่ยอดมนุษย์กาแล็กซี่หนึ่งใบเนาะ เอ้ยเราสามารถหยิบได้2อย่างเลยนะครับก็คือยอดมนุษย์กาแล็กซี่แล้วก็หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่เนาะไม่เกินหนึ่งใบนะครับ นั่นแหละใส่4นะครับค่อนข้างเก่งเนาะใบขุดของนะครับใบขุดยอดมนุษย์กาแล็กซี่จากช่อง drop เอ้ยจากในกองการ์ดเนาะค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ต่อไปเป็นพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ Hero Time ยังไงล่ะบอกว่าสามารถใช้ได้นะถ้าเราสวมใส่ item เนาะซึ่ง transform ก็ถือว่าเป็นการสวมใส่ item นะครับผมลืมบอกไปเนาะเอ้ยบอกไปแล้วต้นคลิปแล้วเนาะ บอกว่าจับน้องชิ้นหนึ่งหน่วยครับเปิด3 1ใบขึ้นมือที่เหลือ charge gauge นะครับ ค่อนข้างเก่งเนาะใบนี้ แทบจะเป็นสามัญฮีโร่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ฮีโร่ก็ติดอาวุธนะครับก็สวมใส่ item เนาะ โอเคต่อไปพลาดไม่ได้เลยนะสำหรับการ์ดใบนี้เนาะ พลาดไม่ได้ทุกใบเลยนะเพราะว่าของคอสโมเนี่ยมันค่อนข้างจั่วแรงมากเลยเนาะบอกว่านี่คือกุญแจแห่งความเที่ยงธรรมนะบอกว่าสามารถใส่ได้สามารถใส่ได้เนาะถ้าเรามีหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่อยู่บนสนามนะบอกว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าเรา transform อยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบก็คือจั่วสองนะครับเหมือนทูดอเนาะแต่ทูดอต้องจ่าย gauge นะครับถ้าเราต้อง transform ด้วยเนาะ ต่อไปเป็นไบยโซนะครับเป็นตัวของ Buddy Option เนาะบอกว่าไม่ใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้นะบอกว่าจนจบ turn นี้เนาะ buddy บนสนามเราบวก 5,000 แล้วได้ penetrate นะครับหรือว่านำการนี้เข้าสู่ soul buddy ของเรานะครับก็ซึ่งก็คือเราจะเอาเอสกาเกียร์เนี่ย ลง transform เนาะแล้วก็จะเอาใบเนี่ยยัดนะครับคีมันจะได้เพิ่มเนาะมันไอ้นี่ถ้ายัด2ใบมันจะกลายตี7คีนะครับ ค่อนข้างแรงเนาะเลยใส่มา2ใบนะใครจะใส่4ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้เนาะต่อไปเป็น Hyper Energy นะครับบอกว่าเทคง่ายๆเนาะชาร์จ4นะครับ ซึ่งใครจะใส่เพิ่มเป็นใส่3ก็ได้เนาะแต่ว่าผม2กำลังดีละ อ่ะต่อไปเป็นตัวของ Cosmo Chain นะครับการ์ดใบนี้เก่งมากเนาะบอกว่าเคาน์เตอร์นะครับนำใบสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge 2ใบเนาะหลังจากนั้นสามารถ transform สามารถจ่าย cost transform เพื่อ transform เป็นเจ้ามิวกาแล็กซี่จากช่อง drop ละ1ใบนะครับเดี๋ยว combo ผมจะต่อให้ดูนะครับเป็น combo ที่ค่อนข้างแพรวๆเลยเนาะสำหรับ deck นี้นะครับ ต่อไปเป็นนะครับการ์ดกันเนาะถ้าเราตีเขาไม่ตายแล้วเขาจะบุกมาเราก็สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้นะบอกว่า สามารถใช้ได้หากเรา transform เป็นยอดมนุษย์กาแล็กซี่เนาะบอกว่าจ่าย1 gauge นะจนจบ turn นี้ความเสียหายที่ได้ลดลงทุกอย่างเหลือ1หน่วยนะครับเขาตีมาไล่ไม่ตายหรือจะยิงเลือดก็เหลือแค่1หน่วยนะครับเนาะใส่3ใบนะครับการ์ดกันชั้นดี เผื่อโดนตัดเวทนะครับ อ่ะต่อไปเป็น Cosmo Scarf นะครับ บอกว่าร่ายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตีของเธอคู่แข่งเนาะบอกว่า เอ้ยเราสวมใส่ item อยู่นะ บอกว่าจ่าย1 gauge เนาะยกเลิกการโจมตีนะครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบที่ตีมาห้าม stand นะครับ ใส่หนึ่งใบหรือว่าจะใส่สองใส่สามก็ได้นะครับ ใบนี้อยู่ในตัวของ promo เนาะผมไม่มั่นใจว่า My Turn มีไหมครับ แต่ว่า อ่ะส่วนใหญ่ My Turn มีเนาะสามารถจองได้นะครับเอ้ยสามารถไปจับซื้อจับฉายได้เนาะเอ้ยจับจ่ายใช้สอยได้นะครับพูดอะไรเนี่ยเพ้อเจ้อละโอเค ต่อไปส่วนใหญ่จะเป็น sideboard เนาะ เป็น side card นะครับไม่ใช่ sideboard เหลือเมื่อคู่จะเป็นเพียงฝันนะเป็นตัดเวทเนาะบอกว่าเมื่อคู่แข่งร่ายเวทนะครับ turn ใครก็ได้เนาะจ่าย2 gauge ยกเลิกเวทมนต์นะครับ ค่อนข้างเก่งเลยเนาะ ต่อไปเป็น Mirror Effect to Extra นะบอกว่าร่ายการนี้ได้ใน turn เราเนาะหากเรา transform อยู่นะครับจ่าย1 gauge เนาะจั่วการ์ด2ใบนะครับ ถ้า หากเรามียอดนักรบที่ transform อยู่2ใบหรือมากกว่านะครับแล้วเรารับหนึ่งชีวิต2หน่วยเนาะสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง2หน่วยนะครับ ก็คือ เรามาจั่ว2ฟรีๆนะครับ จะใส่ 2 ดอก็ได้ใส่ 2 ดอ extra ก็ได้นะครับอ๋อลืมบอกนะครับใครจะกลับไปใส่ 2 ดอก็ได้เนาะ ใส่ 2 ดอสัก2ใบ ใส่ 2 ดอ extra 2ใบก็ได้นะครับมันก็จั่วหนักอยู่ละ เราก็จะ deck out ตายเองนะครับ ไม่ใช่เนาะโอเคต่อไปเป็นฉันจะลงทัณฑ์พวกแกเองนะครับ เป็นการ์ดเวทเนาะบอกว่าแลกการ์ดดีในระหว่าง turn เรานะครับ แล้วก็เรา transform อยู่เนาะเคาน์เตอร์ครับเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนะครับ stand ฮีโร่หรือยอดนักรบบนสนามเราหนึ่งใบเนาะถ้า stand จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับ แล้วก็บอกว่านำไม้ตายจากช่อง drop เราขึ้น เอ้ยความสามารถต่อไปเป็นนำไม้ตายจากช่อง drop ขึ้นมือเนาะซึ่งใบเนี้ยเราจะมาหาไม้ตายโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าไม้ตายเราตก drop เนาะแล้วสมมติบนมือเราไม่มีแล้วเคาน์เตอร์หยิบไม้ตายได้เลยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นนะครับพลาดไม่ได้เนาะพูดถึงไม้ตายแล้วก็ต้องมานะครับ Astium Photon Wave นะครับ อ่ะ skill บอกว่าสามารถใช้ได้นะถ้าพลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับ 4 หน่วยหรือต่ำกว่านะครับ และ soul ของ item มนุษย์กาแล็กซี่ที่เรา transform อยู่มี1ใบหรือต่ำกว่าเนาะซึ่งอันนี้มันก็มี3 soul แล้วครับพี่ผมจะทำไงดีอ่ะมันมี3 soul นะครับ เรามีวิธีแก้ปัญหาเนาะเดี๋ยวมาดู combo กันบอกว่าจาก2 gauge ก่อนเนาะบอกว่าสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิต4หน่วยนะครับการนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ความเสียหายไม่สามารถถูกลดทอนได้เนาะ ถ้าพลังชีวิตของเราเอ้ยถ้าพลังชีวิตคู่แข่งกลายเป็นศูนย์นะครับด้วยผลของการใบนี้เนาะพลังชีวิตคู่แข่งจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้เนาะ แต่ว่าแจ็คก็ยังไม่แพ้นะครับสตาร์แจ็คเลเวลเนาะเพราะว่าแจ็คขอแบบ turn นี้ไม่แพ้นะครับ <laughs> โอเค combo หลักๆนี่ที่เราต้องเตรียมนะครับ ซึ่งบนมือเราต้องมีอะไรบ้างนะครับอาจจะมี S Cosmo เนาะไอเป็นของเอสกาเกียหนึ่งใบ แล้วก็ อาจจะเป็น ตัวของแจ็ค ที่เดี๋ยวผมจะเตรียมไว้ให้นะครับ ที่เราควรจะมีเนาะ ไม้ตายนะครับ ถ้าได้ครบเนี่ย เราค่อนข้างจะป๊อกแล้วนะครับ มือค่อนข้างจะจบได้เลยเนาะ Cosmo Chain นะครับ นี่ โอเค อาจจะมีการ์ดยัด soul สักใบหนึ่ง หรือจะแบบเป็น Falcon เนาะเดี๋ยวผมออกมาให้ครบเลยนะครับ เป็นนี่แล้วก็ ตัวของ แค่นี้แหละครับ อ่ะผมมาเรียน combo ง่ายๆนะครับอ่ะอย่างแรกเนาะสมมติอ่ะเริ่ม turn มาเรา transform นะครับปุ๊บ transform จาก3 gauge แล้วเข้าสู่ soul นะตอนนี้มันจะเป็น5 คีละมันตีออก5คีเนาะแต่ว่าไม้ตายเราขอ ไอเลือด4หน่วยต่ำกว่านะครับเราก็เลยต้องมีการที่เพิ่มคีเนาะก็คือเป็น Cosmo หมายเลข1นะครับเพิ่ม1คีเนาะอันนี้ก็จะตีไปละ6คีนะครับพอดีเลยเนาะเอ้ยพอดีกับที่เราปาไม้ตายเนาะ4คีนะครับ ส่วนของไม้ตายก็ต้องมีไว้เนาะหรือว่าเราจะแปลงร่างเป็นแจ็คก็ได้นะเพราะว่าแจ็คบวก2คีเนาะถ้าเราสงสัย item board แล้วไม่โดนทำร้ายไม่ถูกนอนด้วยนะครับ ก็ พอมีอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราแบบอุ้ยพี่มันมี soul 3ใบทำไงใบนี้นะครับก็ต้องอยู่ช่อง drop เนาะเราก็ไล่เลยครับ Cosmo Change เนาะ Cosmo Change บอกว่าสามารถ transform ได้เนาะชาร์จ2ก่อนแล้วค่อย transform จากช่อง drop นะครับซึ่งในตัวนี้บอกว่านำยอดมนุษย์กาแล็กซี่ที่เรา transform อยู่นะครับลงช่อง drop เนาะใบนี้ก็จะลงช่อง drop ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะจ่าย2 gauge นะครับ ก็จะจ่าย2 gauge เนาะกลายเป็นว่าการ์ดเนี่ยจะไม่มี soul ละ มันก็จะเข้าเงื่อนไขของไม้ตายที่บอกว่ามี soul 1ใบหรือต่ำกว่านะครับเราก็สามารถไล่ใบนี้ได้แล้วเนาะก็คือจ่าย2 gauge ยิง4เลยครับค่อนข้างครบเนาะเพราะว่าไอเอสกาเกียเนี่ยมันตีออกไปแล้ว6คีมันก็เหลือเลือดของคู่แข่งก็จะเหลือ4หน่วยนะครับเราก็จะใช้ใบนี้ปิดเนาะแล้วตามด้วย เราต้องใช้ตัวเนี้ยเพื่อเป็นการปิดเนาะเพราะว่ามันขอ soul เนี่ย1ใบหรือต่ำกว่านะครับ deck นี้มันค่อนข้างใช้ gauge เยอะนะครับก็ ที่จริงอันนี้มันแค่ combo คร่าวๆนะครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องฟาร์มมันก่อนนะครับฟาร์มเอา gauge เนาะอย่างหลักๆเนี่ยผมให้ combo นี้ ถ้าอยาก แบบจบได้ง่ายๆนะครับผมแนะนำให้ อย่างน้อย4 gauge เนาะอย่างน้อย deck เราควรตอนเราตั้งบอร์ดอย่างน้อยขอให้มันมีแค่4 gauge นะครับเราก็ค่อนข้างจะปิดเขาได้ละเนาะไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับใครจะไปใส่ generic เพิ่มหรือว่าเป็นตัวของ Royalty นะครับขอไม่เกิน3ใบหรือว่าเป็นตัวของพรเทพเนาะแบบเผลอๆมี time ช่วยดึงลง drop เลยดึงเข้าใต้กองอะไรอย่างนี้นะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับโอเคส่วน deck profile ของ Hero World สาย Cosmo Man ก็จบไปเพียงเท่านี้โอเคยังไงก็ผมขอฝากร้าน HG เชียงรายไว้ด้วยนะครับเพราะเป็นสถานที่ให้ผมได้มาถ่ายคลิปเนาะโอเคแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมอุดหนุนร้านการ์ดทั่วไปด้วยนะครับก็อย่าลืมสนับสนุน KK ด้วยนะครับในการซื้อการ์ดเนาะเพราะว่าจะได้มีการ์ดภาษาไทยให้ออกมาด้วยนะครับให้เราได้เล่นเนาะ โอเคยังไงช่องโซเดสต้องขอไปจริงๆแล้วครับโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม